ข้อมูล oscar ที่คุณอาจไม่เคยรู้ SMALLTALK จะนำเสนอ พิธีแจกรางวัล oscar ในปี 2022 จะเป็นครั้งที่ 94 นั่นหมายถึงรางวัลนี้มีอายุเกือบ 100 ปีแล้ว นี่คือรางวัลที่มอบให้กับวงการศิลปะ ภาพยนตร์ เพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมหนัง ที่เรียกว่าฮอลลีวูดและบรรดาบุคคลที่อยู่ในแวดวงภาพยนตร์วงการบันเทิงของโลก ซึ่งจัดโดยสถาบันศิลปะวิทยาการ หรือที่เรารู้จักใน Academy สำหรับชื่อ oscar นั้นเป็นชื่อเล่นๆ ตามตัวรางวัล พิธีมอบรางวัล oscar จัดขึ้นครั้งแรกแบบงานเลี้ยงเล็กๆ ในโรงแรมรูสเวลล์ในฮอลลีวูด บัตรเข้าชมงานนั้นมีราคาเพียง 5 ดอลลาร์ ซึ่งมีคนเข้าร่วมไม่ถึง 250 คน พิธีมอบรางวัล oscar ครั้งที่ 2 นั่นเองเริ่มมีการถ่ายทอดกระจายเสียงผ่านสถานีวิทยุ ต่อมาในปี 1953 จึงเปลี่ยนมาถ่ายทอดสดทางทีวีขาวดำนะครับ ในปีคศ 1966 พิธีมอบรางวัลก็ได้เผยแพร่ทางโทรทัศน์สีเป็นครั้งแรกเมื่อถึงปี 1969 นั่นเอง การออกอากาศก็กระจายไปทั่วโลก ในช่วง 10 ปีแรกหรือว่าทศวรรษแรก ธรรมเนียมปฏิบัติในการประกาศรางวัลสู่สาธารณะนั้น จะนำผลการตัดสินไปให้หนังสือพิมพ์ในเวลา 23 นาฬิกาของคืนวันงาน จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ในปี 1940 หนังสือพิมพ์ Los Angeles Times ได้แอบเอาผลการตัดสินนั้นไปตีพิมพ์สู่สาธารณชน ก่อนพิธีประกาศรางวัลจะเกิดขึ้น กลายเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้น ทางผู้จัดก็เลยต้องเอาผลรางวัลนั้นใส่ในซองจดหมาย ปิดผนึก ผู้คนจะทราบได้ต่อเมื่อฉีกซองนั้นในวันงานเท่านั้นคำว่า oscar นั้นก็ยังเป็นการถกเถียงกันอยู่นะว่าเกิดจากอะไรในคำเรียกนี้ นักแสดงหญิงรางวัล oscar เบตตี้เดวิดได้อ้างว่าเธอเป็นผู้ตั้งชื่อให้กับรูปปั้นนี้ เนื่องจากด้านหลังของรูปปั้นดูคล้ายสามีคนแรกของเธอที่ชื่อแฮมมอนด์ oscar เนลสันเธอได้ใช้ชื่อกลางของเขาตั้งชื่อรูปปั้นว่า oscar กรณีต่อมาได้มีการอ้างว่ามาร์กาเร็ต เฮอริกเลขานุการผู้บริหารของ Academy เป็นผู้ตั้งชื่อให้กับรูปปั้นนี้ในปี 1931 เธอเป็นคนแรกที่ได้เห็นถ้วยรางวัล เนื่องจากรูปปั้นนี้มีลักษณะคล้ายลุงของเธอ เธอจึงตั้งชื่อรูปปั้นตามลุงว่า oscar ตุ๊กตารูปปั้น oscar มีความสูงที่ 13.5 นิ้ว ฐานนั้นกว้างที่ 5.25 นิ้ว มีน้ำหนักราว 8.5 ปอนด์ หรือประมาณ 3.8 กิโลกรัม ตัว oscar นั้นเป็นสมบัติของสถาบันศิลปะ วิทยาการทางภาพยนตร์เท่านั้น รูปปั้นนี้เป็นลิขสิทธิ์หรือเป็นสิทธิ์ของทางสถาบัน นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วไม่มีสิทธิ์ที่จะขาย แต่หากผู้ที่ได้รับต้องการที่จะขายนั้นทางสถาบันศิลปะรับซื้อคืนในราคา 1 ดอลลาร์สหรัฐ อย่างไรก็ตามมันก็ประมูลกันได้นะครับไมเคิลแจ็กสันในตอนที่มีชีวิตอยู่เคยประมูล oscar ซึ่งเป็นรางวัลจากหนัง Gone with the Wind ในราคาสูงสุดเท่าที่เคยมีคนทำไว้ในราคาที่ 1.5 ล้าน US ไม่ว่าจะมีเรื่องเล่า oscar มา เยอะมากมายแค่ไหน สิ่งที่ถูกพูดถึงอย่างมากมายก็คือ การปฏิเสธไม่รับรางวัลออสการ์ บุคคลแรกที่ปฏิเสธรางวัลนั่นคือดัดลีย์ นิโคล เจ้าของรางวัลบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจากหนังเรื่อง The Informer ในปี 1936 คนถัดมาที่ปฏิเสธรางวัลออสการ์นั่นก็คือมาร์ลอน แบรนโด เจ้าของรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจาก The Godfather โดยในปี 1973 เขาให้หญิงพื้นเมืองอินเดียแดงอเมริกันนามว่าชีชิน ลิตเทิลเฟเธอร์ขึ้นกล่าวรับรางวัลแทน